นะครับ
กล้วยไม้ผลิดอกออกใบ ชูช่อไสว หลากสีเบ่งบาน แม้เกิดในแดนป่า ไม่อาจลืมค่าแห่งพฤกษาพันธุ์ ความดียังอยู่คู่ฟ้าแม้วันเวลาเลยผ่านเนิ่นนาน ยังสำนึกถึงคุณครูที่ได้ค้ำชูด้วยความภาคเพียร ศิษย์ได้อ่านออกและเขียนก็ได้เล่าเรียนจากคำสอนครู
มุทิตา น้อมบูชาครูบาอาจารย์ สอนสรรพสิ่งวิชาการ ให้เรานั้นได้เจริญรุ่งเรือง
ความดียังอยู่คู่ฟ้าแม้วันเวลาเลยผ่านเนิ่นนาน ยังสำนึกถึงคุณครูที่ได้ค้ำชูด้วยความภาคเพียร ศิษย์ได้อ่านออกและเขียนก็ได้เล่าเรียนจากคำสอน มุทิตา น้อมบูชาครูบาอาจารย์
สั่งสอนสรรพสิ่งวิชาการ ให้เรานั้นได้เจริญรุ่งเรือง
กล้วยไม้ผลิดอกออกใบ ชูช่อไสว หลากสีเบ่งบานแม้วันเวลาพ้นผ่านจะยังเบ่งบานอยู่ในกาลเวลา วันเวลาพ้นผ่านจะยังเบ่งบานอยู่ในความทรงจำ
เดี๋ยวที่โรงเรียนแม่เลยค่ะเดี๋ยวแกจะร้องให้แม่ฟัง
แม้วันเวลาพ้นผ่านจากเบาน อยู่ในความทรงจำ